นาฬิกา Rolex สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและสไตล์ที่ไม่มีวันเก่า เมื่อพูดถึงนาฬิกาหรูและคุณภาพที่แม่นยำชื่อ Rolex ก็เป็นชื่อที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วด้วยความคิดของ Rolex ที่ต้องการสร้างเครื่องมือที่มีความน่าเชื่อถือและความคงทนที่สูงที่สามารถส่งต่อจากรุ่นนี้ไปรุ่นถัดไปได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่เป็นเครื่องมือบอกเวลาแม่นยำเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในเรื่องของดีไซน์และภาพลักษณ์ด้วย Rolex ถูกยกย่องเป็นสัญลักษณ์ statement piece ที่สามารถสะท้อนสไตล์และตัวตนของผู้สวมใส่ได้อย่างเฉพาะตัวนาฬิกา Rolex มีความสามารถที่จะเพิ่มความภูมิฐานและความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานแต่ละรุ่นมีลักษณะและดีไซน์ที่แตกต่างกันเพื่อตอบโจทย์ตามสไตล์และโอกาสในการใช้งานของแต่ละคน แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างการเลือกนาฬิกา Rolex ที่เหมาะกับตัวเองมันไม่ใช่เรื่องง่าย มีหลายสไตล์และโอกาสในการใช้งานที่ต้องพิจารณาเพื่อให้นาฬิกา Rolex สามารถเสริมความโดดเด่นและสะท้อนตัวตนของเราได้อย่างเหมาะสม สำหรับคนรักความเท่และไลฟ์สไตล์ active การเลือก Rolex Submariner คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบมันสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งความสวยงามและความฟังก์ชันทั้งในลุค casual และลุค active ทำให้ผู้ชายดูเท่และภูมิฐานขึ้น และผู้หญิงก็ได้ลุค cool และมีสไตล์โดยไม่ต้องพยายามมาก ถ้าคุณรักแฟชั่นและต้องการเพิ่มสีสันให้กับลุคการเลือก Rolex Oyster Perpetual สีสด จะช่วยสร้างความโดดเด่นและสะท้อนความสนุกและบุคลิกของคุณมันเหมาะกับทุกโอกาส แม้ว่าจะเป็นลุคทำงานหรือลุคโอกาสพิเศษก็สามารถ match ได้อย่างลงตัวและมีสไตล์ การใส่ Rolex ในวันทำงานมันไม่เพียงแต่ช่วยบอกเวลา แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความภูมิฐานและความมั่นใจให้กับคุณในการประชุม หรือพบปะลูกค้าการเลือกนาฬิกา Rolex ที่เหมาะกับชุดทำงานจะช่วยยกระดับลุคและทำให้ดูมีรสนิยมโดยไม่ต้องพยายามมาก แม้ว่าจะเป็นวันสบายๆ แต่ก็ยังสามารถเลือกใส่ Rolex ได้เช่นกันมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยยกระดับลุคและสร้างความมั่นใจให้กับคุณโดยไม่จำกัดเพศ หรือโอกาสในการใช้งานการเลือกนาฬิกา Rolex ที่เหมาะกับลุค casual หรือลุควันสบายๆ จะช่วยสร้างลุคที่ดูพรีเมียมและมีคลาส สำหรับโอกาสพิเศษเช่นงานดินเนอร์งานเลี้ยงหรืองานเปิดตัวสำคัญการเลือก Rolex ที่ดูสง่าและหรูหราเช่นรุ่นประดับเพชรหรือตัวเรือนทองจะช่วยยกระดับลุคให้โดดเด่นและเหมาะสมกับโอกาสพิเศษทำให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายดูสมบูรณ์แบบและมีความมั่นใจ นาฬิกา Rolex คือการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการความแม่นยำในการบอกเวลา และสำหรับคนที่ต้องการ statement piece เพื่อเสริมความโดดเด่นและสะท้อนสไตล์ของตัวเองนามสวัสดิ์หรือน้ำทรงตัวแทนจำหน่าย Rolex อย่างเป็นทางการในประเทศไทย จะเป็นผู้ช่วยให้คำปรึกษา และให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกนาฬิกา Rolex ที่เหมาะกับตัวเรา และทำให้การเยือนโรงแรมของเราเป็นการเดินทางสู่โลกของความล้ำเลิศแห่งเครื่องบอกเวลา